กรมดีกรมเด่น
กรมพัฒนาที่ดิน
เป็นกรมที่ยืนคู่อยู่กับ
พี่น้องประชาชน
คนที่มีปัญหาเรื่องดินให้มาปรึกษาเรา
กรมพัฒนาที่ดิน
กรมพัฒนาที่ดินเป็นกรมที่
หนักที่สุดในประเทศไทย
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
กับผมนายทวีศักดิ์ธนเดชพลอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินพร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่กรมพัฒนาที่ดินมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานไถกลบตอซังสร้างดินยั่งยืนฟื้นสิ่งแวดล้อมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ ทุกวันนี้ประเทศไทยประสบปัญหาหมอกควันซึ่งเป็นมลพิษทางอากาศสาเหตุหนึ่งเกิดจากการเผาตอซังและวัสดุทางการเกษตรเพื่อเตรียมแปลงเพื่อปลูกพืชในฤดู ถัดไปการเผาเศษวัสดุจะทำให้เกิดปัญหาหมอกควันและก๊าซเรือนกระจกที่นำไปสู่ภาวะโลกร้อนและทำให้ทรัพยากรดินถูกทำลายมีการสูญเสียอินทรีย์วัตถุและธาตุอาหารในดินทำลายโครงสร้างของดินที่เหมาะสมและทำลายสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆที่อาศัยอยู่ในดินโดยเฉพาะจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อพืช
สวัสดีทั้ง หกสิบหก จังหวัดนะครับ ทักทายจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้กรมพัฒนาที่ดินเรา มาตั้ง Hub Center ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่ผมอยู่ตรงนี้เรียกบ้าน บ้านเตาไหตำบลทุ่งรวงทองนะครับอำเภอแม่วาง พี่น้องเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ทักทายทั้ง หกสิบหก จังหวัดครับล่ะ ขอเสียงพี่น้องเชียงใหม่จริง
ขอเสียงหน่อยครับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่บ้านเตาไหครับ
พูดถึงเรื่องของการเผาเนี่ยสมัยผมเป็นละอ่อนพ่อผมก็เป็นเกษตรกรเหมือนกันนะครับเอากับคุ้นชินกับการเผา ด้วยความเชื่อที่เขาว่าเขาเผาแล้วเขาบอกมีวัชพืช หญ้ากระต่าย นะครับ เขาคิดว่าขี้เต่าที่เขาได้เนี่ยมันจะมีราคาสูงอย่างให้พืชเขาเจริญงอกงามนะครับนั่น โดยเทคโนโลยีทางด้านการเกษตรนะครับพี่น้องเปิดได้ศึกษาวิจัยมาแล้ว โดยกระทรวงเกษตรเขาจะมี กรมวิชาการเกษตรนะครับกรมส่งเสริม กรมพัฒนาที่ดิน กรมการเข้า นะครับที่ได้ศึกษาวิจัยรวมกันแล้วว่าการเผาแต้ๆแล้วนะครับพี่น้องผลที่ได้รับมาเนี่ยมันน้อย นะครับถ้าเขาเบาเผา เฮามาเข้าโครงการของกรมพัฒนาที่ดินไถกบ นะครับถ้าเฮาบ่เผา เฮากะบ่โดนตัดสิทธิ์ไร่ละ หนึ่งพัน บาทที่รัฐบาลจะเยียวยา โครงการดีๆกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีไว้พี่น้องเด้อสิ่งสำคัญที่สุดนะครับตอนนี้รัฐบาลเฮา รณรงค์ในเรื่องของการหยุดการเผานะครับเพื่อที่เขาจะลดฝุ่นควันในชั้นบรรยากาศเพื่อสุขภาพของลูกหลานบ้านเฮานะครับจะได้จะได้โครงการวันนี้ก็ฝากพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับเฮาบ่อยากให้เป็นการจัดงานขึ้นแล้วก็จบอยากให้พี่น้องรณรงค์ทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐ ท้องที่ท้องถิ่นนะครับพี่น้องเอกชนก็เหมือนกันนะครับตอนนี้รัฐบาลมีนโยบายบ่ซื้อผลผลิตทางการเกษตรที่เกิดจากการเผานะพี่น้องเน้อนะครับเพราะนั้นรักษาสิทธิ์ของเขาหลายๆอย่างที่ผมอู้มาทั้งหมดไว้ตัวนะครับ ก็วันนี้ได้เวลา สมควรแล้วจะขอเข้าสู่การเปิดนะครับ งานไถกลบตอซังสร้างดินยั่งยืนฟื้นสิ่งแวดล้อมณบ้านเตาไหหมู่ที่หกตำบลทุ่งรองทองอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ตลอดจนพี่น้องที่อยู่ในระบบ Zoom Meeting กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมพัฒนาที่ดินให้ความสำคัญนะครับกับการป้องกันแก้ไขการเผาตอซังในพื้นที่เกษตรกรรม ที่เป็นส่วนหนึ่งของการก่อให้เกิดปัญหาหมอกควันนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า โดย เรามุ่งเน้นส่งเสริมให้เกษตรกรทำการไถกลบ ตอซัง พืช กลับลงไปในดินนะครับทดแทนการเผาซึ่งนอกจากจะช่วยลดปัญหาหมอกควันจากการเผาแล้วนะครับการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมสุขภาพของพี่น้องประชาชนตลอดจนเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของประเทศแล้วนะครับการไถกลบตอซัง พืชยังช่วยปรับปรุงโครงสร้างของดิน ให้ เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช เพิ่มปริมาณอินทรีย์วัตถุและธาตุอาหาร พืชกลับสู่ ดิน ซึ่งจะมีส่วนช่วยให้เกษตรเกษตรกรสามารถลดปริมาณการใช้ปุ๋ยเคมี นำไปสู่การลดต้นทุนการผลิต ลงได้ด้วยนะครับกับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดงานในครั้งนี้ จะเป็นนิมิตหมายอันดีที่ทุกภาคส่วนจะร่วมมือกันในการ ทำในทุกวิถีทางเพื่อหยุดการเผาตอซังในพื้นที่เกษตรกรรม และสนับสนุนเกษตร กิจกรรมของทุกหน่วยงานอันทำให้เกิดความตระหนักรู้ถึงปัญหาที่เกิดจากการเผาตอซัง ขอให้พวกเราทุกท่านร่วมแรงร่วมใจไถกบตอซังสร้างดินยั่งยืน ฟื้นสิ่งแวดล้อมนำมาซึ่งความมั่นคงของเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยให้ยั่งยืนต่อไป ขอขอบคุณกรมพัฒนาที่ดินโดยการนำของท่านอธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน และทุกหน่วยงานที่มีส่วนร่วมในการจัดงานครั้งนี้ ขอให้การดำเนินงานประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผม ในนามของ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขอเปิดงานไถกลบตอซังสร้างดินยั่งยืนฟื้นสิ่งแวดล้อมณบัดนี้ขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านอัคราพรหมเผ่าเป็นอย่างสูง
สาม
สอง
หนึ่ง เดินทางกดปุ่มครับ
ครับอย่างที่เราทราบกันส่วนหนึ่งของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับก็มาจากภาคเกษตรกรเหมือนกันนะครับเราทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรารับสอดรับนโยบายของชาตินะครับซึ่งคราวก่อนที่ประชุมท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้ดำริมาว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราก็ควรจะมีบทบาทในการลดนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เข้าสู่ชั้นบรรยากาศนะครับวันนี้ กรมพัฒนาที่ดินนะครับก็ได้ kick off ในเรื่องของการไถกลบตอซังข้าวนะครับหลังจากฤดูฤดูเก็บเกี่ยวซึ่งเป็นอีก ภารกิจหนึ่งนะครับที่ที่เราสามารถที่จะลดในการ เผาตอซังนะครับลดปริมาณฝุ่น พี เอ็ม ในชั้นบรรยากาศนะครับซึ่งนอกจากเราจะลด พี เอ็ม แล้วนะครับผลพลอยได้ที่พี่น้องเกษตรกรจะได้รับนั่นก็คือทางพอดเรามีจุลินทรีย์ตัวหนึ่งนะครับที่ หลังจากที่ไถกลบเสร็จแล้วเราก็ฉีดพ่นลงแปลงนานะครับจุลินทรีย์ตัวนี้ก็ไปย่อยสลายตอซังข้าวเพื่อให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ในในนาข้าวต่อไปนะครับแล้วก็หลังจากที่ภารกิจนะครับวันนี้ที่เรา kick off ผ่าน Zoom Conference ไปทั้งหมดเจ็ดสิบกว่าจังหวัดเจ็ด เจ็ดสิบสามจังหวัดนะครับแล้วก็มีตัวแทนแต่ละจังหวัดไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองผู้ว่าแล้วก็ตัวแทนภาคของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็ได้ kick off ร่วมกันแล้วก็เรามาตั้ง Hub Center ที่บ้านเตาไหตำบลทุ่งรวงทองจังหวัดเชียงใหม่วันนี้นะครับแล้วก็เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ ในภาครวมทั้งประเทศเจ็ดสิบสามจังหวัดนะครับเพราะเพื่อรณรงค์ให้พี่น้องงดการเผาและให้พี่น้องเห็นคุณค่าของการไม่เผาโดยการไถกลบตอซังนะครับแล้ววันนี้ก็ ต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่ได้ร่วมกันหว่านเมล็ดปอเทืองลงแปลงนาที่เราไถกลบตอ ตอซังข้าวนะครับหลังจากที่ เมล็ด ปอเทืองงอกออกมาแล้วก็เป็นเมล็ดทางกรมพัฒนาที่ดินเราก็ยังรับซื้ออยู่นะครับครับก็เรามี นโยบายให้เกษตรจังหวัดทุกจังหวัดนะครับติดตามโครงการอยู่แล้วแล้วก็บริการร่วมกับท้องที่ท้องถิ่นในจังหวัดก็จะมีผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเป็นประธานศูนย์อยู่นะครับแล้วก็ทางภาคีเครือข่ายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราก็มีหมอดินชาวบ้านเรามีเกษตรกรอาสาที่จะเข้ามาเป็นแนวร่วมเรารณรงค์เรื่องนี้นะครับแล้วก็ จะมีการเช็คจุดฮอตสปอตตลอดนะครับแล้วก็อย่างที่เราทราบการภาคเกษตรภาคเกษตรกรรมเนี่ยทาง พี เอ็ม เนี่ยลดลงเยอะนะครับตอนนี้เป็นห่วงในเรื่องของ ไฟป่ามากกว่านะครับซึ่งซึ่ง ทางกระทรวงมหาดไทยก็บูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนอยู่แล้วนะครับ
อยากฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรบ้างครับในเรื่องการเผาป่าก็ดีในเรื่องการดูแลป่าไม้ด้วยก็ดี
ครับ อยากบอกพี่น้องว่าถ้าเราทำลายธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติก็จะกลับ ผลส่งร้ายมาให้เราอย่างอย่างที่เราเจอกันนะครับที่ climate change ที่ผ่านมาจากภาวะโลกร้อนเมื่อปีที่แล้วนะครับทำให้ประเทศไทยเราโดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนเนี่ยเกิดภาวะฝนตกซ้ำซากเป็นหย่อมๆเรียก rain bomb เนี่ยทำให้ ป่าที่ถูกทำลายไปเนี่ยไม่สามารถรองรับน้ำฝนได้น้ำฝนที่ไหลลงสู่ชุมชนก็ไม่ได้แค่น้ำอย่างเดียวนะครับพี่น้องพาตะกอนดินตะกอนทรายพี่น้องจะเห็นอยู่ผลกระทบที่จังหวัดเชียงรายที่ได้รับมากที่สุดนั้นเหมือนเป็นสึนามิบกนะครับอย่างภาคใต้นี่เจอสึนามินี่เป็นน้ำจากน้ำทะเลแต่ภาคเหนือเนี่ยเราเป็นสึนามิบกที่เป็นคลื่นของโคลนที่ทับถมชุมชนทำให้เกิดความเสียหายเยอะแยะมากมายถ้าเรารักธรรมชาติอยู่อย่างอยู่กับธรรมชาติได้ธรรมชาติก็จะอบอุ้มเราต่อไปนะครับยังไงช่วยพี่น้องประชาชนช่วยกันอนุรักษ์ป่าอนุรักษ์น้ำเพื่อลูกหลานเราต่อไปนะครับ
พื้นที่ทั้งหมดมากน้อยขนาดไหนครับทั้งทั่วประเทศที่เราดำเนินการ
โครงการวันนี้ใช่ไหมครับต้องเดี๋ยวให้ท่านอธิบดีให้ข้อมูลนะครับ
ครับเรื่องพื้นที่ดำเนินการเนี่ยเราครอบคลุมทั้งหมดเจ็ดสิบสามจังหวัดที่มีการทำการเกษตรนะครับทีนี้ถามว่าการขยายผลนะครับทุกภาคส่วนนะครับช่วยกันนะครับตรงนี้ก็จริงๆแล้วการทำนาเนี่ยมีประมาณหกสิบห้าล้านไร่เลยนะครับตรงนี้ทั่วประเทศเพราะอย่างไรก็ตามจะพยายามทำให้มากที่สุดครับ
แล้วพื้นที่วันนี้กี่ไร่คะที่เราคิด
อันนี้
เชียงใหม่ที่เตาไห
ไม่เป็นตัวอย่างไม่ประมาณยี่สิบกว่าไร่ครับไม่ถึงครับตรงนี้
ทั้งทั้งจังหวัดเราสองร้อยไร่
ครับสองร้อย
สองแสนกว่าไร่แล้วครับสองแสนสี่ไร่
ในวันนี้ของเชียงใหม่ทั้งหมดสองร้อยไร่แต่ที่เรานำร่องไปแล้วประมาณสองแสนกว่าไร่
เชียงใหม่เป็นเมืองที่มีมนต์พี่น้องทุกคนอยากมาเชียงใหม่ อยากมาเที่ยวอยากมาดูความวิไลอยากมาเชียงใหม่มาช่วยชาวนาไทยให้รุ่งเรืองดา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  ขอให้เกษตรกรไทยจงเจริญประเทศไทยจงเจริญกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จงเจริญ
ชาวบ้านเต้าไหจงเจริญ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง